หนึ่งสอง
ครับผมวันนี้นะครับเราก็จะมานัดมาวัดตัว ใช้มัลติมิเตอร์นะครับโดยตัวที่เราจะวัดก็คือตัวเก็บประจุซึ่งตัวนี้นะครับก็จะมีค่าอยู่ที่ สองร้อยยี่สิบนาโนฟารัดไอไมโครฟารัดนะครับผมโดยที่วิธีการวัดนะครับเราจะวัดทั้งหมดสองครั้งโดยการนำบวกลบนะครับมาจิ้มทั้งสองฝั่งนะครับก็คือจิ้มครั้งหนึ่งแล้วก็สลับกันนะครับถ้าเกิดว่ามันใช้ได้ทั้งสองครั้งนะครับเข็มจะต้องมีการกระดิกขึ้นแล้วก็ลงนะครับผมเราจะมาลองครั้งแรกนะครับโดยให้ลบอยู่ทางฝั่งขวามือ ปึ๊บอ่ะจะเห็นได้ว่าเข็มมีการกระดิกนะครับผมสลับ ปั๊บอ่าเห็นไหมครับเข็มมีการกระดิกขึ้นแล้วก็กระดิกลงแสดงว่าตัวนี้ใช้ได้ครับ ต่อมานะครับเราก็จะทำการวัดตัว Zener Diode นะครับผมในวงจรตัวนี้นะครับอ่านี่ครับประมาณนี้เลย โดยวิธีการวัดนะครับอันดับแรกนะครับเราก็จะทำการต่อ Input ก่อนนะครับผมอ่าต่อเลย ทีนี้ตัวเราจะเช็คสัญญาณอ่า Input โดยใช้ Channel ที่หนึ่งนะครับ อ่าต่อมานะครับการเช็คอ่า output เราก็จะใช้ channel ที่สองครับ เดี๋ยวไปนึงไปนึง อ่ะทีนี้นะครับขั้นตอนสุดท้ายเราก็จะทำการปล่อยไฟ ปั๊บ นะครับผม อ่าปกโดยปกติแล้วนะครับตัวถ้าเราใช้ Zener Diode นะครับผมตัวหัวของมันเนี่ยก็จะมีการตัดคลื่นนะครับมันก็จะไม่เป็นโค้งเป็นโดมแต่ว่าในที่นี้นะครับ Zener Diode ของเรานะครับมีค่าที่ค่อนข้างน้อยจะทำให้ตัวตัวด้านบนนะครับผมมันจะมีการตัดอยู่นิดนึงครับผมก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ
หนึ่งสอง
ครับผมต่อมานะครับเราก็จะทำการวัดสัญญาณวงจรไดโอดนะครับโดยตัวที่เราใช้ก็จะมีไดโอดกับตัวต้านทานนะครับผมอ่ะ
สาม
อันดับแรกนะครับเราต้องต่อ output ก่อนเอ้ย input ก่อนนะครับผมอ่ะวิธีการต่อนะครับเราก็จะทำการต่อเลย นะครับมันบีบไม่ติด กราว กราว ก็ครับทีนี้ตัว อ่าตัวเช็คสัญญาณ input นะครับเราจะให้เป็นอ่า channel ที่หนึ่งนะครับผม ก็จะมาทำการเช็ค แล้วก็ต่อมานะครับ channel ที่สองก็จะเป็นตัวเช็ค output นะครับ จากนั้นเราก็จะทำการเซตเป็นคลื่นไซน์นะครับผมอ่ะต่อมาขั้นตอนสุดท้ายเราก็ทำการปล่อยเลย ปั๊บนี่นะครับผมจะเห็นได้ว่า เราก็จะเห็นได้ว่ามันก็จะออกมาตามนี้นะครับอันนี้คืออ่าตัวของ input นะครับตัวนี้คือของ output ครับผม